ก็อาจจะไม่ได้เต็มร้อยเท่าที่ซ้อมมาแต่ว่า
เท่าไหร่ 99
enjoy เกินร้อยแน่นอน
เออ
ใช่เพราะเราก็อาจจะแบบตื่นเต้นมาก
เออ
แล้วก็มองพื้นมองกล้องมองพื้นมองกล้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ก็ถือรวมๆแล้วก็ค่อนข้างดี
100%ให้ตัวเองเท่าไหร่
สำหรับเรา100%ใช่ไหมคะให้ประมาณ98
เออ 98
ใช่ค่ะ
เออ
อีก2คือตื่นเต้น
เอ
ใช่
อถ้าอีก
วันนี้สูง165ค่ะ
หรอทำไมทำไม
เธอโกหกนะ เพราะว่าในจอในตอนที่เขาประกวดเขาบอก161
ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าอ๋ออันนั้นคือก่อนใส่ส้นสูง
ทีนี้ทุกท่านคุณกระแตอยู่ไหนครับ
อ่า
ค่ะ
คุณกระแตฮะ
วันนี้มันไม่มี inner แบบ 175หรอ
คุณกระแตอยู่ไหนฮะซื้อบัตรราคาพิเศษได้เลยนะครับ
มันมีอยู่นะคะมันมี
เออ
อยู่หน้ากองบัญชาการนะฮะ
ต้องดูดีๆมัน
เออ
บัตรเราจะปิดแล้วนะครับ
inner มัน อยู่ในสายตา
เออ
ใช่
แต่คิดว่าเดี๋ยวจะได้เต็มร้อยอยู่ใช่ไหมสำหรับตัวเอง
รอบ prelim ที่นั่ง VIP ของท่านเหลือแค่ 1,200
ก็จะได้แน่นอนต้องติดตามแล้วก็
เพราะอีกแค่2 คะแนนเอง
คุณโยมนี่ กี่ใบ
ตอนนี้วันนี้มันยังไม่พร้อมหลายๆอย่างด้วย
อย่างละ 20 โอเค
เออ
เวลาด้วย
อย่างละ 20
ซ้อมน้อยด้วยแล้วก็ซ้อมหลายอย่างขายของด้วยนอนดึกด้วยใช่ค่ะ
เออ เออเสียใจไหมไม่เข้า20
ไม่เสียใจค่ะเพราะว่าเราเชียร์เพื่อนเต็มที่อยู่ข้างหลังอยู่หลังสุดเลย
เออ เออ
ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นไหมด้วย
เออขย่งไหม
ก็ ขย่ง
<laughs>
โอเคขอถามเรื่องลำไยหน่อยพอได้ตามข่าวบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็ข่าวก็ได้เห็นค่ะเพราะว่าเราก็แบบเป็นเพื่อนกันเนาะ
อืม อืม
ใช่ก็เห็นตามสื่อต่างๆตามข่าวต่างๆอยู่ก็ได้แต่ให้กำลังใจ
17,000 บาทนะคุณโยฮะ สวัสดีครับ
ให้กำลังใจแบบมีการส่งไลน์ส่งอะไรไปไหมหรือว่าส่งกำลังใจอย่างเดียว
มีไม่เคยมาสักอย่าง
ใช่ๆส่งกำลังใจเลยก็ทัก inbox ไปด้วยก็ให้กำลังใจแบบบอกเขาว่าอยู่ห่างๆนะแต่ว่าก็ห่วงเสมออะไรอย่างเงี้ย
แล้วลำไยตอบว่าไงบ้าง
ก็ไม่ได้ตอบว่าไงค่ะเราก็เข้าใจว่าเขาอาจจะแบบช่วงนี้อะเนาะ
อืม
ใช่ก็ต้องแบบ move on อะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาก็อ่านของเราถูกไหม
ใช่
พอตอนเห็นข่าวเราตกใจไหม
ถามว่าตกใจไหมคือจริงๆแล้วอะเราก็แบบ ในความที่ตอนนั้นเราก็ไม่ค่อยสบายด้วยตอนนั้นเลยนะคะก็เข้ากองด้วยก็ไม่สบายตัวเองก็ป่วยด้วยก็แบบอ่านบ้างตอนนั้นน่ะแล้วก็ตอนนี้ก็พอเวลาผ่านไปแล้วอะมันเหมือนกับเราแบบรู้สึกว่าเออคนเรามันก็ต้องมีบ้างใช่ไหมคะหมาย
ซื้อบัตรเลยนะครับ
ถึงว่า แบบมีข่าวใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เอาน้ำไหมครับ
มองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
มองว่า
เคยหิวน้ำ
หนูมองว่าเรื่องนี้มันจริงๆแล้วอะถ้าไม่เกิดกับตัวเองไม่มีใครเข้าใจอย่างลึกซึ้ง
อืม
ใช่เพราะเราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุหรือว่าต้น ลึกลึกอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ อ่า
คุณกระแตอยู่ไหน่ครับบัตรราคาพิเศษจะหมดแล้วนะ
ใช ต้นลึกหนาบางยังไง เราก็ไม่รู้เพราะว่าคือจริงๆแล้วอะเรื่องอันนี้มันเป็นเรื่องความรักเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
อืม
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็ให้กำลังใจทุกฝ่ายนะคะ
หลายเสียงก็วิจารณ์ไปทางลำไยเยอะเหมือนกันเราในนะที่รู้จักกันมาก่อนเราแบบจริงๆเพื่อนเราเป็นคนยังไง
ค่ะ คือจริงๆแล้วก็คือนิสัยส่วนตัวเลยเป็นคนนิสัยดีพี่ลำไยเป็นคนนิสัยดีแล้วก็
อืม อืม
เป็นห่วงทุกคน
อืม
อบอุ่นแล้วก็น่ารักค่ะ
อืม
ใช่เรื่องอื่นเราไม่เกี่ยวเราไม่ยุ่งเพราะว่าเราเป็นคนอื่น
อืม
ใช่อันนี้ก็คือเรื่องส่วนตัวก็คือ ใช่ไหมคะ
เรา
อืม
พอจะรู้จักกับปุ้ยไหม
อะไรนะคะ รู้จักค่ะรู้จักก็คือรู้จักมาตั้งแต่ที่เขาคุยกันตอนแรกเลยเพราะว่าใช่
เป็นยังไงบ้างเนี้ยตอนนั้นที่อยากเรามอง
ก็น่ารักน่ารักน่ารักทั้งสองคนเลยอบอุ่นค่ะเป็นผู้ใหญ่พี่ปุ้ยก็เป็นผู้ใหญ่พี่ลำไยก็แบบทำงานก็ในเรื่องของการทำงานก็คือปรึกษากันทำงานด้วยกันแบบ
ด้อมครับด้อม พี่กบฮะ เชิญนะฮะ
ก็ถือว่าดีนะคะเพราะว่าต่างคนต่างเป็นนักร้องอยู่วงการเดียวกัน
ด้อมอยู่ไหนด้อมเอากลับแล้วเหรอพี่กบ
แสดงว่าเรา เหรอ
จริงๆวันแรกที่อาร์มแบบพาลำไยไปหา
กลับแล้วเหรอ อะไรนะ
ใช่ใช่ใช่
ไปรู้จักกัน
ไปรู้จัก
เออเราเป็นจุดเริ่มต้นปะ
ไปอยู่ที่ไหน
ถ้าใช่ถ้าย้อนกลับไปอันเนี้ยจริงๆแล้วหนูอะไม่อยากจะ
ก่อนคนเหล่านี้ที่จะมีผู้ติดตามในโซเชียล
พูด แบบเจาะลึกเพราะว่าเราอะเคยพูดมาแบบ แบบเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าเหมือนกับว่าตอนเนี้ยเป็นช่วงที่เขากำลังแบบดามใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากไปพูดซ้ำเติมหรือว่าทำให้แบบมันแบบ
อืม
อาจจะแบบ
แฟนคลับแฟนด้อม
อะไรอย่างงี้ใดๆเพราะเราเองก็เราเองด้วย
ดีๆทุกท่านรอบ prelim กับรอบชุดประจำชาติ
เราเองก็จำเรื่องชุดเรื่องประจำชาติด้วย
จะลดราคาเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ
นะคะ
เยี่ยมตลก
ไม่ได้ตลก
มาซื้อที่ผมได้เลยตอนนี้
คือหนูไม่ได้ขายตลกเลย
เออเออเออหนูใคร
ขายสวย
ใช่หนูขายสวย
สวย
ความจึ้ง
ขี้เล่น
ก็ขี้เล่นบ้างบางวันก็เล่น
เล่น
<chuckles> ค่ะ
จริงๆอยากให้กำลังใจอะไร
ให้กำลังใจทุกฝ่ายใช่เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องความรักเขาบอกว่าเรื่องความรักเป็นเรื่อง
เขา
มาเร็วๆทุกคน
สวยงามแล้วก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆ
ทุกฝ่ายที่หมายถึงแค่ลำไยกับปุ้ยใช่ไหมไม่เกี่ยวกับบุคคลที่สาม
มาเร็วๆทุกคน มีใครมาอีกไหม
ทุกคนเลยค่ะทั้งในห้างด้วย
อืม
ทั้งพี่ปุ้ยพี่ลำไยด้วยแล้วก็ทั้งทีมงานทุกคนด้วยเพราะว่าก็หนักกันอยู่
อืม
ก็คือต้องให้กำลังใจอย่างเดียวเลยค่ะ
ที่ผ่านมาไม่ได้ติดต่อกันนานแค่ไหนนะคะ
ติดต่อกันค่ะติดต่อกันใช่
ก็ติดต่อมาเรื่อยๆแต่
ติดต่อกันเรื่อยๆใช่แต่แค่ไม่ได้ใช่แค่ไม่ได้มีโอกาสไปเจอกันเพราะว่าต่างคนต่างมีหน้าที่อะไรอย่างเงี้ย
แสดง เขามีมาปรึกษาอะไรไหมเวลาเขามีปัญหาอะไรแบบเนี้ยพอช่วงมีปัญหาความรักด้วย
เรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยเขามีปรึกษาเราบ้างไหม
เรื่องความรักไม่ค่อยปรึกษาแต่ว่าเรื่องรองเท้าส้นสูงเราปรึกษาเขาอยู่
อืม อ๋อทำไม
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนที่เรากำลังจะเข้ากอง
เออเออ
เราก็ปรึกษาเรื่องส้นสูงเพราะเราไม่ค่อยมีส้นสูง
ไม่อ๋อ
ก็ได้ถามเขาว่ามีแบบ7นิ้วไหมเขาบอกว่ามีแต่หน้าเตี้ยเราก็เลยแบบไม่ได้ปรึกษาต่อ
อ๋อ
ใช่ค่ะมันก็
คืออันนี้ยอมรับว่าปรึกษาอย่างกันจริงๆเออ
ใช่ปรึกษาเรื่องส้นสูงจริงๆ
แต่เหลือเวลาอีก5 นาทีเท่านั้นนะครับ
เรื่องความรักไม่ได้ปรึกษา
ช่องเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเองก็แบบ เราก็ดูห่างๆอย่างห่วงๆนั่นแหละอย่างที่บอกนะคะ
ได้
อืม
แล้ว ใครอยากจะซื้อบัตรราคาพิเศษ
เอาฝากหน่อยพรุ่งนี้เร็ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ฝากหน่อยพรุ่งนี้อย่าพึ่งยังไงคะ
เออ
ขวัญใจส่ง
เอาเรื่องความรักต่อเรื่องความรัก
เน็ต
ค่ะ
เน็ตกาแฟให้กำลังใจเราหนักม
แนทกาแฟยังไง
โอ้ยเน็ตกาแฟคือดีมากคือนางก็ฉีดอยู่แล้วไง
าก อืม
นางก็เป็นคนที่ฉีด
พลังบวกเชิง
พลังบวกเชิงออกไปทางลบ
เออ
<laughs> เชิงบวกเชิงบวกค่ะเพราะว่าเขา support เรามาซื้อกระโปรงกระเป๋า
เออ
MU นะ
ใช่ใช่
เน้นมากดตะกร้าให้ตลอดนะ แล้วก็มีการล่าสุด มีการ donate กัน
อืม
นางบอกว่ากูต้องโอนอีกแล้วเหรอ
เออ
ก็โอนให้ 3,000 donate donate
เอ อ เคยมีพูดคุยกับเขาไหมแบบตั้งแต่เราประกวดเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะ
เคย
support เรามากเขาหมดไปกับเราเท่าไหร่แล้ว
ไม่ นางไม่ได้บอกว่านาง
สรุป support ไหม
support แต่นางไม่ได้บอกว่า แบบนางจะ support แบบกูจะเต็มที่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยนางก็ไม่ได้บอกขนาดนั้นเพราะเราเองก็เป็นคนที่แบบขี้เกรงใจเพื่อน
อืมอืม อืม อืม
แล้วก็แบบอย่างน้อยๆก็แบบเพื่อนๆในวงการแค่กดแชร์ให้ก็ดีใจแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วตรงนี้ก็มีการนับคะแนนด้วยในการกด
มาเร็วๆครับ
หัวใจอะไรต่างๆใช่ค่ะก็แบบอยากให้พี่ๆในวงการก็
อืม
อยาก
ถ้าอยากให้กำลังใจน้องอาร์มก็ช่วยกันถ้าเห็นเลื่อนโพสต์ผ่านแล้วก็ช่วยกันกดหัวใจก็ยังดี
พี่ลำไยจะกดเท่าไหร่
อะไรนะคะ
พี่ลำไยจะกดเท่าไหร่
พี่ลำไยจะกดเท่าไหร่
ก็เห็นเขาคุยกันอยู่ว่าจะกด
สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนน้องคนนี้ไม่เคยซื้อบัตรเลยยืนตรงนี้
แบบว่าพี่ เน็ตกาแฟติดต่อหาลำไยอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่
อ๋อจะ รวมพลังเหรอ
เราก็ใช้รวมพลังแต่เราก็กดตะกร้านะคะกดตะกร้าเราก็มีหน้าที่แค่ขายของเราก็เลยแบบไม่ได้ออกไปดูจอข้างนอก
เพราะเราเป็นสามสาวในตำนานไงเน
อ่ะ
สามสาว
สกาแฟ
ใช่ค่ะสามสาวไหทองคำค่ะ
อา อามแต่เรา
ถ้าตัดสินจะชวนลำไยมาดูไหม
อะไรนะคะ
ถ้าตัดสินจะชวนลำไยมาดูไหม
ก็ถ้ามีโอกาสอยากจะชวนทุกคนเลยแต่เราก็เข้าใจเพราะว่าอย่างเน็ตกาแฟเนี่ยเราก็ตั้งแต่เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะ
เออ
พอ
พอดี
ดีมันติดปากหนูอะค่ะ
คิดว่าวันนี้เดินทางมาถึงครึ่งทางกับการประกวดแล้วเราเหมาะกับการเป็นนางงามหรือเป็นนักร้องมากกว่ากัน
เรา เหมาะกับการเป็นนางงามด้วยนะ
เอออามแต่เราร้องไห้ตลอดเลยเวลาที่เราโดนคน support อ่ะเหมือนแบบ
ไม่อ๋อใช่ คืออ๋อ คือก่อนหน้านี้จริงๆแล้วหนูเป็นคนที่แบบเข้มแข็งด้วยแล้วก็ไม่เคยร้องไห้ออกแบบ ไลฟ์สดร้องไห้อะไรอย่างไม่ค่อย
อืม
แล้วพอมาวันนี้พอเรามาตั้งใจทำแคมเปญต่างๆแล้วเพื่อนเพื่อน support แล้วก็พี่ๆ support เราก็รู้สึกเอ้ยดีใจจังวะมันเป็นอะไรที่อบอุ่นมากๆเป็นการที่แบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ตัวคนเดียวนะ
อืม อืม
ลดวันสุดท้ายแล้วนะพรุ่งนี้ไม่ลดแล้วนะ
อะไรอย่างเงี้ยยังมีอีกหลายคนที่ให้กำลังใจเราแล้วก็อยู่ข้างหลังเราเยอะเราก็เลยรู้สึกตื้นตันใจมันก็จะมีบ้างที่น้ำตามันคลอแต่ว่าหนูไม่พยายามไม่ร้องไห้เพราะกลัวหนูหยือ
อืม ร้องไห้ โดน
น่ากลัวหน้าหยือเหรอ
ใช่ค่ะกลัวมันหยื
เยอะคือ
อคือหน้าเยิ้มค่ะ
เออ
อ่ะแล้ว
หลังจากนี้จะดับเครื่องชมเลยไหมคะกับการประกวดเลย
แน่นอนค่ะเราจะเอาจริงแล้วนะแต่เราก็เอาจริงมาตลอดนะ
เอาจริงแล้วเหรอ เออ
แค่เราจอยเฉยๆบนเวที on stage คือเต็มที่
เอาไป100 ใบครับ คุณจะต้องชนะเลิศ
อืม
แค่เราสมาธิ
เมื่อวานรู้แค่ชนะเลิศเท่านั้นนะอีเรือคุณเนี่ย
ก็ เลิ่กลั่กนิดนึงเฉยๆค่ะ
อ่ะเส้นทางฝันเพลงใหม่เป็นยังไงบ้างลูก
เพลงใหม่ตอนนี้ก็ยอดวิว 2-3 แสนวิวแล้วฝากติดตามด้วยนะคะชื่อเพลงว่าเส้นทางฝันนะคะติดตามได้ใน
เออ
YouTube น้องอาร์มชุติมานะคะเพลงใหม่ล่าสุดค่ะ
จะย่างให้ถึงแกนปะ
พี่ออย
จะย่างให้ไปถึงแกลน
เออ
สุดท้ายนี่อยากเข้าทีมไหมคะ
อยากเข้าทีมแน่นอนค่ะ
ฝั่งบอยหรือฝั่ง
ยังไงนะคะ
จะเข้าทีมแบบแกรนด์ไวท์หรือจะเป็น
หนูอยากเข้าทีมกับองค์กรอะไรก็ได้
องค์กรไหน
แต่จริงๆก็อยากมงใหญ่นะ
อยากมงใหญ่เลยเหรอ
หนูก็อยากมงใหญ่นะ
อืม
ใช่หนูว่าหนูไม่จมแน่นอนอย่างเมื่อกี้
4B ครบไหม
4B ครบแน่นอนค่ะ
เออ
วีที่4หนูอาจจะไม่ใช่การขายของเพราะว่า ช้านิดนึงแต่สมองของหนู brain ของหนูธุรกิจของหนูคือการคอนเสิร์ต
เออ
แล้ว body เราอ่ะ
ร้องเพลง body ให้ค่ะ
ใช่เพราะเราสูงทุกวัน
ใช่ body มันให้ เพื่อนๆบอกว่าอาร์มตัวสูงนะอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็เชื่อเพื่อนๆ
เอาเจ้า
หลังประกวดเสร็จมีโอกาสที่จะใส่มงร้องเพลงเดินสายเลย
โอ้ย
คอนเสิร์ตต่าง
หนูอยากพาเพื่อนๆในองค์กรเนี่ยที่ใส่มงด้วยกันเนี่ยไปทัวร์คอนเสิร์ตมากกว่า
อืม
ใช่ถ้าหนูได้เข้าทีมหนูก็จะพาเพื่อนๆไปทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศเลยหนูก็จะแต่งเพลงให้เพื่อนๆนะ
อ่ะถ้าสมมติว่าเราอยากให้ใครมงเราอยากให้ใครมงตอนนี้
เราอยากให้ใครมงเหรอคะก็อยากหนูก็อยากถ้าหนูไม่มงก็ต้อง
เออ
<laughs> หนูก่อน
เออต้องดูก่อนนะ
แล้วก็ ต้องหนูก่อนแล้วก็ค่อยให้เพื่อนๆ
ใครล่ะ
ใช่ค่ะเพื่อนๆก็จะมีในแก๊งนะคะ
เออเออ
ก็จะมีพี่กชเบล
เขาให้เราเข้าแกงเนาะ
แก๊งตัวเป้งแก๊งตัวเป้ง
เขาให้เข้าแก๊งแล้ว
อ๋อโอเค
คือเขาสงสารเราเดินตามเขาทุกวันทุกวัน
เราสิ่งไหม
แล้วก็เราไม่ได้สิ่งนะแค่เราแบบว่าเราเดินตามเขา
เออ
แล้วก็มีพี่มิเชล
เออ
แล้วก็มีพี่เชอเอม
โอ้
ใช่เราเป็นแก๊งเดียวกันค่ะ
แต่ละคนนี่ 170 180
ที่ขาดไม่ได้คือ
ขาดไม่ได้คืออาร์มชุติมา
เออ อาทิ้งร้องเพลงสักท่อนหนึ่งฝากเออร้องเพลงสักท่อนหนึ่ง
ฝากติดตามด้วยนะคะขวัญใจสงขลานะคะมาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยมิสแกรนด์ทั้ง77จังหวัดสนุกแน่นอนแล้วก็มาดูได้เลยนะคะมาเชียร์ได้เลยถ้าใครชอบใครก็มาเชียร์ด้วยแต่อย่าลืมเชียร์น้องอาร์มอีกคนนะคะ
เพลงสักท่อนหนึ่งไหม
แล้วก็ฝากเพลงใหม่ด้วยนะคะ
เออเพลงอ่ะร้องหน่อยร้องหน่อยสักท่อน
งั้นหนูขอร้องสักท่อนหนึ่งจริงๆนะ
เพลง เออ เออให้ร้องให้ร้องั้
ง นหนูขอถอยไปก่อนนิดนึงตั้ง
เออเออเออ
มันจะไม่เข้า
<laughs> อย่าหาทำอะไร
ตบมือให้หน่อยได้ไหมคะ
เอาเออเอาเพราะที่สุดในชีวิตเลยนะ
เข้าไหม
ลืมเนื้อ
เฮ้ย สิอยู่บนฟ้า ฉันก็จะคว้า เอา บอกเคยสนคำเว้าเพราะมันกินแทนเขา บ่ได้ ไปฟังกันต่อใน YouTube ได้นะคะ
เฮ้ย ช็อต feel
ไม่ลิขสิทธิ์ตอนนี้หนูอิสระนะคะแล้วหนูก็อยากเข้าองค์กรค่ะถ้าลิขสิทธิ์ตอนนี้ยังฟรีอยู่
เออ เออ
ไม่แน่ถ้าได้เข้าแกรนก็
เสียเงิน
ลิขสิทธิ์อยู่กับบอสค่ะ
แต่งเพลงรอหรือยัง
แต่งรอแล้วค่ะใช่เพลงนี้จริงๆก็อยากปล่อยกับช่องแกรนทีวีแต่ว่าป๊าป๊ายังไม่อนุมัติเดี๋ยวหนูแต่งรออีกเยอะๆ
เออโอเคโอเคโอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณ